สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมมื้อนี้ มาพี่น้องมาตำแตงนัวๆอีกคือเก่ามื้อนี้ครับ ครับผมมาพี่น้องเด้อตำแตงครับผมมื้อนี้ตำแตง แล้วก็หมูทอดครับผมหมูทอด กับตำแตงกับ หมูทอดนะครับ นี่ครับตำแตงเฮา มีน้ำจิ้มพร้อมครับพี่น้องน้ำจิ้มจักหน้อยครับมื้อนี้ พอแล้วก็มามาครับผมแล้วเวียกแล้วงานแล้วมาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับมาพี่น้องมานี่ตำแตงครับ เต็มจานเลย มีหมูทอดพร้อมครับมื้อนี้หมูทอด ครับแล้วก็น้ำจิ้มนะครับเนาะ มีสองอย่างนะครับพี่น้องนี่ครับ ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวสวย นะ ลงมือให้พี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เอาหมูทอด แซ่บไหมครับ ทักทายกันเด้อพี่น้องครับ วันนี้วันทำงานนะครับเนาะ แล้วเวียกแล้วงานแล้วก็มากินข้าวครับผม หาแนวมากินครับ แซ่บไปแซ่บมันเนาะพี่น้องได้หยังกินกันแน่เนาะครับคอมเมนต์ได้เด้อครับ ของผมก็แบบบ้านๆนะครับกินแบบบ้านๆนะครับบ่ได้ กินหรูหราอิหยังคือผู้ใดได้ครับ <laughs> เอาที่เจ้าของมักเนาะครับเนาะ เข้ากันดี ข้าวเหนียวติดมือบ่แม่นลูกอีสานเนี่ย มาเด้อครับแซ่บๆนำกันเด้อทั้งอื่นทั้งไก่เนาะครับเนาะ ได้หยังกินเนาะครับเนาะคอมเมนต์ผมได้เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะ มีหยังแซ่บๆก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ แต่ว่าทางนี้กินแต่แนวบ้านๆนะผมบ่เคยกินแนวหรูหรานำเขาจักเทื่อ อากาศก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างเหงื่อไหลครับผม <laughs> กินข้าวเหนียวก่อน ข้าวสวยก็มีเบิ่งเทื่อละพุ่นน่ะ ผู้เจ้าว่าข้อยกินน้อย มื้อเฮิงล่ะ ผมกินหลายเด้ จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว แจ่วไอ้หมูทอด แจ่วน้ำมะขามเปียกเนี่ย ครับผมพี่น้องครับ ผมกะขอตัวลาส่ำนี้นะครับเด้อ มีหยังกะคอมเมนต์กันได้ครับผม มาทักทายทุกคนครับผม ฮักทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ